เคยสงสัยไหมว่า แสงเหนือที่เรามองเห็นจากพื้นโลกจะสวยงามแค่ไหนเมื่อมองจากอวกาศ แสงเหนือหรือออโรราบอเรียลิสเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากการปะทะกันระหว่างอนุภาคมีประจุจากดวงอาทิตย์กับสนามแม่เหล็กของโลก แต่น้อยคนจะรู้ว่า แสงเหนือยังสามารถมองเห็นได้จากอวกาศด้วย จากสถานีอวกาศนานาชาติ นักบินอวกาศสามารถเห็นแสงเหนือเต้นไหวในบรรยากาศโลกอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในแถบขั้วโลกเท่านั้น แต่ยังสามารถแผ่ขยายไปถึงละติจูดที่ต่ำกว่าในบางครั้ง จากข้อมูลของนาซาแสงเหนือที่มองจากอวกาศทำให้เห็นรายละเอียดของการเคลื่อนไหวและสีสันที่ไม่สามารถสังเกตได้จากผืนดิน ลองจินตนาการถึงการได้เห็นแสงสีเขียวและม่วงที่แผ่กระจายทั่วฟ้า มันเป็นภาพที่ไม่มีวันลืม และถ้าคุณได้มีโอกาสขึ้นไปเยือนอวกาศสักครั้ง อย่าลืมมองหาความงดงามนี้ ชอบกดหัวใจให้ด้วยนะ